ที่เราเห็นข้างล่างตรงนั้นนะครับคือ Kelingking Beach นะครับประเทศอินโดนีเซียใครมาที่นูซาปานิดาต้องห้ามพลาดที่นี่เลย
ไฮไลท์เลยค่ะทุกคนเนี่ย
สวยจริง
หรือว่าใครว่าดาวสวยก็บวกหนึ่งมานะคะ
<laughs> อันนี้ไม่น่าเกี่ยว โอ้โหคนเป็นร้อย
มาแล้วต้องได้รูปค่ะ
เดี๋ยวไปดูก่อนสิ่งที่คิดกับความเป็นจริงจะเป็นยังไงเดี๋ยวคอยดู
มาทั้งทีต้องได้รูปสวยๆ
อันนี้คือ Kelingking Beach นะครับอยู่ที่นูซาเปนิดาอินโดนีเซีย โอ้โหคนรอคิว เยอะมาก เฮ้ยหรือมันจะอยู่ตรงนี้วะ
ใช่
เดี๋ยวไปดูก่อนดีกว่า
ที่มุมนี้ก็สวยลูก
เฮ้ยตรงนี้ก็สวย
ใช่
โอ้โหเฮ้ยดาวตรงนี้สวยที่เราเห็นข้างล่างตรงนั้นนะครับคือ Kelingking Beach นะครับ โอ้โหสุดยอดมากอันนี้อยู่ที่เกาะนูซาเปนิดานะครับประเทศอินโดนีเซียสวยจริงเดี๋ยวหามุมถ่ายรูปให้ดาวก่อนตรงนี้หรือเปล่าเนี่ยที่เขาถ่ายกัน
ดูช่างภาพลูก
โอ้โหขึ้นต้นไม้เลยอะ <laughs> ขึ้นต้นไม้แล้วถ่ายลงไปเลย สุดยอด
เธอขึ้นไปถ่ายให้ฉันได้ไหม
คนเยอะมากหาที่แทรกแทบไม่ได้เลยรอคิวรอคิวสวยมาก
รออยู่รอมุมนี้
มีคนแทรกตลอดเลยตรงนั้นตรงนั้นไปไปไป เฮ้ยสวย มาถึงแล้วครับ
มาถึงแล้วค่ะทุกคนสวยมากเลยนะคะมุมนี้ถ่ายรูปสวยมากเลยนะคะนี่
อันนี้คือ Kelingking Beach นะครับอยู่ที่เกาะนูซาเปนิดาประเทศอินโดนีเซีย
ใช่ค่ะ แล้วดูน้ำทะเลสวยมากแล้วมีชายหาดด้านล่างนะคะทุกคน
คล้ายๆที่ประเทศกรีซไหม
ใช่สวยมากค่ะทุกคนนี่มาถ่ายรูปกันนะคะ
มองตรง
บอกเลย
กว่าจะได้
คนเยอะมากเราต้องต่อคิวแต่ละที่นะคะ
หนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสอง กว่าจะได้
ต้องรีบค่ะทุกคนต้องรีบไปหามุมอีกค่ะทุกคนต้องไปต่อคิวอีกที่นี่
มีคนต่อคิวเยอะมากเลย
มีมุมถ่ายรูปเยอะแล้วก็ต้องต่อคิวด้วยนะคะทุกคน
นู่นเห็นไหมข้างล่างนี่เขาก็เดินลงไปได้นะโอ้นู่นดาว
นู่น
มีคนลงไปข้างล่างด้วยอ่ะ
นี่เห็นไหม ตรงชายหาดนะมีคนด้วย
ระวังนะเดินระวังนะตรงนี้เป็นหน้าผานะครับ
ถ้านั่งมันจะสวยไหม
โอ้ชันมากอุ้ยแดดมาแล้วดาวแดดมาแล้วเฮ้ยสวยจริง นี่ อันนี้แค่มุมแรกนะ
นานๆต่อคิวเอาให้หน่อยหลายๆรูปหน่อย
ถือเลย
กว่าจะต่อคิวได้
ดูเหงื่อคนถ่าย
นี่เธอแค่ยืนเบาๆนะบางคนขึ้นบนต้นไม้เลย
ร้อนมาก กว่าจะได้รูป เดี๋ยวเราจะไปดูอีกมุมหนึ่ง เขาบอกว่าเป็นมุมมหาชน
ไม่ทำไมเขาวิ่งวะ
วิน แป๊บนึง พักก่อน ไม่บอกให้พักก่อน มุมนี้นะต้องมาเลย สวยมาก
นั่งให้ดูเวลาทุกคนมาถ่ายรูปมุมนี้จะสวยไหมฉันก็เลยนั่งให้ดูไง
เฮ้ยสวยจริงอ่ะดาวลองยืนดูอ่ะเฮ้ยสวยมาก นี่ เฮ้ยคุ้มค่ามากรอมากี่ปีวะเนี่ย4 ปี <laughs> รอ
คุ้มค่ามาก
4 ปีที่แล้วมาไม่ได้มาที่นี่รอบนี้มา
แต่คุ้มค่ากว่านี้ลงไปข้างล่าง
ไปไหม
ไม่
<laughs> เรามันชอบ easy easy
easy
นี่ สวยจริง ลองมาเที่ยวได้นะใครมาที่นูซาปานิดาต้องห้ามพลาดที่นี่เลย
ไฮไลท์เลยค่ะทุกคนเนี่ย
สวยจริงอันนี้ชื่อ Kelingking Beach เนี่ยเห็นไหมข้างล่าง
ใช่
สุดยอดมาก
ดูชายหาดด้านล่างสวยมากเลยนะคะทุกคนแล้วน้ำทะเลก็สวยมาก
เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ นี่ โอ
ทุกคนมองเห็นเป็นรูปอะไรคะ
้ มาดูกันหน่อยว่าเป็นรูปอะไรบ้าง
ปลาวาฬไหม เหมือนปลาวาฬนะลุงเนาะ
ใครอยากมาบ้างบวกหนึ่งมาหน่อย บวกหนึ่งมาเลยหรือว่าใครอยากมาแท็กแฟนเลย
หรือว่าใครว่าดาวสวยก็บวกหนึ่งมานะคะ
<laughs> อันนี้ไม่น่าเกี่ยว นี่ครับเฮ้ยสวยจริง ป่ะเดี๋ยวเราไปหาไปลงตรงโน้นดีกว่า
อุ้ยได้ ไม่มันได้พ่อแล้วป่ะลูก
<laughs> พันละเด้ พันละเด้ มีคนเล่นน้ำอยู่ข้างล่างเฉยเลย
อุ้ยทรายสวยมากเลย เขาเหมาเรือไปเหรอลุงข้างล่าง
เขาเดินลงไป
ป้า
ตอนขึ้นนี่แบบบอกตรงนะ หอบนี่นะครับตรงนี้เราสามารถเดินลงไปได้นะเนี่ยเห็นไหมแล้วก็เดี๋ยวผมซูมให้ดูเห็นไหม ทุกคนจะเห็นเส้นทางเดินเนี่ย เดี๋ยวซูมให้ดูอีก นี่เห็นไหม คนเขาจะเดินลงไปนะครับเนี่ยเดินลงไปข้างล่าง แล้วก็มาอยู่ตรงนี้ นี่กำลังเล่นน้ำอยู่นู่นข้างล่าง
อุ้ย ประมาณ1 กิโลไหมหรือ500
โอ้โหสูงอยู่นะเนี่ย หอบอะ ไอ้ลงไม่เท่าไหร่นะไอ้ตอนขึ้นนี่แหละ
เราเอามุมด้านบนดีกว่าเนาะ
<laughs>
เรา
เราถนัดแบบง่าย
ง่ายๆแบบมาถึงแล้วมันก็สวยเหมือนกันนะด้านบน
ๆ นู่นเขาอยู่ข้างล่างกันเลยนู่นนู่น นู่นนู่นเห็นไหมเต็มเลยอะ เดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างกัน โอ้โหคนเยอะมาก โอ้ดาวสวย นู่นไงหน้าผาที่เราไปถ่ายรูปเมื่อกี้เฮ้ยตรงนี้เป็นหน้าผาใหญ่มากเลยอะ
สวย
ที่เราเห็นตรงนี้นะครับคือมหาสมุทรอินเดีย อันนี้เดี๋ยวเราเดินลงไปหามุมถ่ายรูปด้านล่างกันแต่จะไม่ลงไปสุดนะ เฮ้ยนี่ไงตรงนี้เลยเนี่ยตรงนี้พอเลย
เฮ้ยคนไม่เยอะนะ
ใช่ใช่ไปเลยไปเลยต่อคิวเลย ระหว่างนั่งรอ โอ้นุ่นนาเขาลงไปถ่ายรูปข้างล่าง มุมมหาชนดูแต่ละคนเดินขึ้นมานี่หอบ มาแล้วถึงตาเราแล้ว สวยมากโอเค หนึ่งสวยไปเลย
นี่ค่ะทุกคนด้านหลังดาวก็คือ Kelingking นะคะที่อินโดนีเซียค่ะทุกคน
นี่นะครับนูซาเปนิดานะครับเนี่ยมุมนี้ไฮไลท์เลย
ถ่ายรูปสวยมากเลยนะคะ
มาถ่ายรูปกันหนึ่งสองหนึ่งสอง ถ่ายรูปแบบลุ้นไปอะ
แต่ละที่คือคนเยอะทุกที่
ใช่ แล้วแบบกดดันมากเลยนะถ่ายยังไม่เสร็จแต่คิวต่อแล้ว
เป็นการถ่ายรูปที่ตื่นเต้นนะ
<laughs> ได้ถ่ายจริง
ไม่เราจะโพสเยอะๆเราก็เกรงใจเขาแบ่บตากแดดยืนรอไงแล้วก็
ใช ทุกคนก็มาแบบรอตากแดดรอกันประสบการณ์ที่ดีครับ ครั้งหนึ่งในชีวิตนะอย่างน้อยก็ได้รูปสวยกลับบ้าน
ใช่
<laughs> แต่ต้องต่อคิวเอา สุดยอดดาว มุมมหาชนแล้วกว่าจะได้ถ่ายเนาะ
ใช่
ต่อคิวกันแบบแต่สวยครับยอมรับเลยว่าสวยมากสวยจริงคุ้มค่าในการต่อคิวได้รูปสวยๆสาวๆนี่ชอบแน่นอน
ใช่
ก็แนะนำนะครับถ้าใครมาก็เตรียมร่มมาด้วย
เพราะว่ามันร้อน
แล้วก็ชุดที่จะใส่อะแนะนำให้เป็นชุดแบบ
แต่สบายสบาย
สบายๆนะเอาแบบ
แล้วก็ถ่ายรูปสวย
ใช่มาแบบจัดเต็มนี่แบบ <laughs> ตรงนะร้อน เดี๋ยวเป็น heat stroke เอานี่ขนาดผมแบบเสื้อข้างในนี่บางมากเลยนะอันนี้ก็เป็นเสื้อแบบเสื้อกัน UV อย่างเดียวก็ยังร้อนขนาดนี้เลย